สวัสดีเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆสวัสดีนะคะ วันนี้มีเมนูนำเสนอต้มจืดหน่อไม้ไผ่หวานใส่กระดูกหมูค่ะทุกคนมา มากินกันจ้า กินอย่างเดียวละมื้อนี้ยังแซ่บกินหลายอย่างมันบ่แซ่บค่ะ อืมอร่อย ต้มจืดกระดูกหมูเนาะใส่หน่อไม้ไผ่หวานเนาะซื้อหน่อไม้มาสองหน่อบักใหญ่เลย เอาแต่อ่อนๆมันเด้อค่ะเอาแต่อ่อนๆมันซดน้ำบ่ได้กินต้มจืดโดนแล้วเนาะซื้อเขาได้น้อยเดียวค่ะ ซื้อเขาได้นิดเดียวนะ ขายถุงละสี่สิบบาทได้นิดเดียวค่ะเรามาต้มกินเองเนาะต้มหม้อใหญ่เลยเด้อนี่เดี๋ยวต้องแบ่งตักไปให้น้องกินน้ำกินบ่เบิดดอกมันหลายหน่อไม้ห้าสิบห้าสองหน่อบักใหญ่ห้าสิบห้ากระดูกหมูห้าสิบห้าบาทไม่ค่อยกินปานใดดอกหมูส่วนมากจะกินหน่อไม้บ่ใส่หมูมันก็บ่แซ่บเนาะบ่ใส่เนื้อบ่ใส่หมูมันก็บ่แซ่บเนาะต้มจืดเนาะต้องใส่กระดูกหมูใส่หมูสามชั้นก็อร่อยเด้อค่ะสามชั้นก็ใส่ได้นะต้มจืดเนี่ยอร่อยเหมือนกันซดน้ำแล้วชื่นใจค่ะเราต้มกระดูกหมูเปื่อยๆเนาะแล้วก็ค่อยช้อนฟองออกนะน้ำต้มจืดมันจะได้ใสน่ากินแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องจ๋ามากินน้ำกันเด้อมากินต้มจืดน้ำกันจ้าอยากกินสุกี้ก็อยากกินซื้อเครื่องสุกี้มาเลยเด้บ่ทันได้เฮ็ดกินบ่ทันได้แกะกุ้งแกะกุ้งใส่มันยังแซ่บเนาะน้ำจิ้มก็ซื้อมาแล้วขวดบักใหญ่เลยน้ำจิ้มสุกี้รสเด็ดยี่ห้อยี่ห้อหยังวะกวางตุ้งเตพันท้ายนรสิงห์เนาะอร่อยสูตรดั้งเดิมขวดละเก้าสิบห้าบาทขวดใหญ่คันอยากแซ่บก็ใส่สองอย่างเด้อค่ะคันอยากแซ่บก็ใส่สองอย่างกระดูกหมูนี่ต้มต้มจืดหน่อไม้มันมันหวานดีเนาะบ่ได้ใส่ชูรสนะค่ะใส่ดอกเกลือกับรสดีก็พอแล้วแซ่บแล้วชูรสบ่ได้ใส่ดอกใส่รสดีน้ำซุปมันนะใส่รสดีก็ไอ้ก็ก็ไอ้ก็เอิ้นอีหยัง <laughs> ดอกเกลือใส่ดอกเกลือรสชาติมันจะดีนะต้มจืดเนาะก่อนอื่นเฮาก่อนต้มหน่อไม้มันจืดก่อนเนาะคันบ่ต้มมันสิขม มากินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆ แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย ซดน้ำต้มจืด มันชื่นใจดีเนาะซดร้อนๆเนาะ ซดน้ำต้มจืดนี่กินข้าวบ่ได้เด้ออิ่มน้ำมัน อิ่มน้ำต้มจืด ต้มหน่อไม้นี่ใส่หมูสามชั้นก็แซ่บเด้อพี่น้องมื้ออื่นก็สั่งหมูสามชั้นเพิ่นร้อยหนึ่ง แซ่บๆ หน่อไม้มันอ่อนเอาแต่อ่อนๆมันเด้อค่ะเด่นมาหน่อบักใหญ่สองหน่อเลย ตัดเอาแต่อ่อนๆมันเด้อ โคนมันสิแข็ง เอาทิ้งโลด บ่ต้องเสียดายหน่อไม้มันถูก เอาอ่อนๆมัน แซ่บหลาย ต้มจืด ต้มจืดกระดูกหมู รสชาติอร่อย ตอนแรกก็ว่าจะต้มใส่หมูสามชั้นแหละไม่ได้ซื้อหมูสามชั้นไว้ หมูสามชั้นมักกินนะอร่อย กระดูกมันหอมหวาน กระดูกหมู ต้มใส่หมูสามชั้นก็แซ่บด้วยค่ะ กระดูกมันสดดี กระดูกมันสดนะคะ เนื้อเยอะมากเลย มาอร่อยด้วยกันนะคะ โอ้ยอร่อยมากเลยซดน้ำร้อนๆชื่นใจ ต้มง่ายเด้อกระดูกหมูนี่เอ้ยหน่อไม้นี่ต้มจืดนี่ต้มง่าย หน่อไม้อ่อนๆ หน่อไม้ไผ่หวานเนาะ เฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะ เนื้อหลายๆกระดูก หมูมันสดพร้อม เบิดแล้ว หน่อไม้อ่อนๆ กินจนเกลี้ยงถ้วย ปรุงรสชาติพอดีเลย สดน้ำมันร้อนชื่นใจ กินหน้าหนาวคืออีแซ่บเนาะสดน้ำแบบนี้เนาะ มาเด้อเพื่อนๆมากินข้าวนำนงนาท ชาแนลนะคะ อร่อยมากๆ เบิดถ้วยหนึ่งก็อิ่มแล้ว หม้อบักใหญ่ เบิดแล้วค่ะเบิดแล้วอิ่มแล้ว แซ่บหลายแซ่บหลาย ซ้ำนี่ก็พอแล้วล่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ นงนาท ชาแนลด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะบ๊ายบาย